สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับผม รองศาสตราจารย์ดรปิยะศักดิ์เจริญ วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องมือในการสร้างวิดีโอการเรียนการสอนจากตัว PowerPoint โปรแกรมนี้เรียกว่าโปรแกรม Office Mix โปรแกรม Office Mix เป็นโปรแกรมที่ช่วยในการทำ Slide Recording ก็คือการบันทึกหน้าจอของสไลด์พร้อมกับเสียงบรรยายของผู้สอนหรือวิทยากร ความแตกต่างของตัว Office Mix กับโปรแกรมอื่นๆก็คือตัว Office Mix นั้นสามารถที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า Picture in Picture ก็คือใบหน้าของผู้บรรยาย หรือคุณครู หรือผู้สอนแทรกเข้าไปในตัวของ PowerPoint ได้ทันที ซึ่งตรงนี้คือจุดเด่นของตัว Office Mix นอกจากนี้อีกจุดเด่นหนึ่งของตัว Office Mix ก็คือเราสามารถที่จะเขียนไปบนสไลด์ได้เลย มีเครื่องมือคือตัวปากกาไฮไลท์หรือตัว pen เราสามารถที่จะบรรยายไปด้วยแล้วก็ขีดเขียนสไลด์ไปได้พร้อมกันด้วย อันนี้คืออีกจุดเด่นหนึ่งของโปรแกรม Office Mix โปรแกรม Office Mix เป็นโปรแกรม Slide Recording ซึ่งก็มีความแตกต่างจากโปรแกรม Screencast หรือ Screen Recorder อื่นๆ ก็คือถ้าเป็นโปรแกรมบันทึกหน้าจอหรือ Screen Recorder เราจะบันทึกกิจกรรมทุกอย่างที่เกิดขึ้นบนหน้าจอทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเปิด PowerPoint การเปิด Word การเปิดเว็บไซต์ อันนี้คือโปรแกรม Screen Recorder จะบันทึกเอาไว้ทั้งหมด แต่ตัว Office Mix เป็นโปรแกรม Slide Recording ก็คือเป็นตัวบันทึก PowerPoint ออกมาเป็นวิดีโอได้เท่านั้น ไม่สามารถที่จะไปบันทึกหน้าจอของวิดีโออื่นๆ เช่น Word หรือเว็บไซต์เป็นต้น แบบนี้ตัว Office Mix ไม่สามารถทำได้ โปรแกรม Office Mix เป็นโปรแกรมแจกฟรีที่ใช้ร่วมกันได้กับตัว Microsoft Office สองพันสิบสาม ขึ้นไป เดี๋ยวเรามาลองติดตามดูนะครับว่าการใช้งานโปรแกรม Office Mix จะช่วยเราสามารถที่จะสร้างสื่อวิดีโอหรือสื่อวิดีทัศน์เพื่อการเรียนการสอนได้ง่ายและสะดวกมากขนาดไหน เดี๋ยวเราติดตามดูนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับ เรามาทำความรู้จักกับตัว Office Mix กันก่อน Office Mix เป็นตัวโปรแกรม Add-on หรือโปรแกรมเสริมของตัว PowerPoint ซึ่ง PowerPoint ที่สามารถใช้ตัวโปรแกรมเสริมนี้ได้ก็จะเป็น PowerPoint เวอร์ชัน สองพันสิบสาม ขึ้นไป หมายความว่าเราต้องมีตัว Office สองพันสิบสาม ติดตั้งเอาไว้ที่เครื่อง ถึงจะสามารถใช้งานโปรแกรม Office Mix นี้ได้ ส่วน Office สองพันสิบสาม นั้นใครใช้ตัว Standard อยู่ต้องอัปเดตเป็นตัว Service Pack หนึ่ง ก่อน ถึงจะสามารถ install โปรแกรม Office Mix ได้ วิธีการตรวจสอบว่าเครื่องของเราที่เป็น Office สองพันสิบสาม นั้นเป็นเวอร์ชัน Standard หรือเป็นเวอร์ชัน Professional ให้เราเช็คตรงนี้นะครับ เปิดโปรแกรม Microsoft Office โปรแกรมอะไรขึ้นมาก็ได้หนึ่งโปรแกรม จากตัวอย่างผมจะเปิด PowerPoint สองพันสิบสาม ขึ้นมา จากนั้นไปที่ Account ตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลของโปรแกรม Office สองพันสิบสาม ที่ติดตั้งอยู่ในเครื่อง ในกรณีเครื่องของผมนั้นเป็นเวอร์ชัน Office สองพันสิบสาม Standard ซึ่งถ้าเป็นตัว Standard เนี่ย เราต้องไปลงตัว Service Pack หนึ่ง ก่อน จึงจะสามารถใช้งาน Office Mix ได้ วิธีการก็คือให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์นี้นะครับ เพื่อไปติดตั้งตัว Service Pack หนึ่ง ให้กับ Office สองพันสิบสาม เวอร์ชัน Standard ของเราก่อน ก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรม Service Pack หนึ่ง Microsoft Office สองพันสิบสาม ตัวนี้มาติดตั้งที่เครื่อง หลังจากที่เราติดตั้งตัว Service Pack หนึ่ง แล้ว Windows จะให้เรารีบูตเครื่องใหม่ เราก็กดรีบูตเครื่องไปตามที่ตัวโปรแกรมได้กำหนด ผมก็จะดาวน์โหลดลงมา รอสักแป๊บหนึ่ง มันก็จะดาวน์โหลด มันก็ถามว่าจะเก็บโปรแกรมตัวนี้ไหม เราก็เก็บ มันก็จะดาวน์โหลดตัว Service Pack หนึ่ง มาที่เครื่อง ก็คือตัวนี้ เราก็ติดตั้ง ดับเบิลคลิกตัวนี้เพื่อติดตั้งตัว Service Pack หนึ่ง ให้กับตัว Office สองพันสิบสาม เวอร์ชัน Standard ของเราต่อไป เพื่อจะได้ใช้งาน Office Mix ได้อย่างไม่มีปัญหาในภายหลัง เดี๋ยวเราจะมาดาวน์โหลดโปรแกรม Office Mix กัน ให้เราค้นที่ตัว Google ด้วยคำค้นว่า Office Mix เมื่อค้นด้วยคำว่า Office Mix แล้ว เราจะเจอเว็บไซต์ดาวน์โหลดหลายเว็บไซต์เลย แต่ในที่นี้ผมแนะนำให้ดาวน์โหลดกับเว็บไซต์ ซี เน็ต ดอท คอม ก็คือเป็นเว็บไซต์ดาวน์โหลดที่น่าเชื่อถือว่าจะไม่มีโปรแกรมไวรัสหรือโปรแกรมมัลแวร์แฝงมาด้วย ก็ให้เราดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ ซี เน็ต ดอท คอม เป็นหลัก หลังจากนั้นก็กดปุ่มดาวน์โหลด now เราก็จะเริ่มดาวน์โหลดโปรแกรม Office Mix จากเว็บไซต์ ซี เน็ต ดอท คอม โปรแกรมก็จะถูกดาวน์โหลดลงมาตรงนี้ ล่างสุดซ้ายมือ ให้เราคลิก แล้วก็ไปแสดงในโฟลเดอร์ จากนั้นเราก็จะพบโปรแกรม Office Mix ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่องเราเรียบร้อยแล้ว ก็เริ่มต้นติดตั้งได้ทันที จากนั้นเราดับเบิลคลิกโปรแกรม Office Mix ที่ดาวน์โหลดลงมาที่เครื่อง เพื่อเริ่มติดตั้งนะครับ คลิก I agree แล้วก็กด install โปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง ใช้เวลาสักพักหนึ่งก็จะติดตั้งเสร็จ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว โปรแกรม Office Mix ก็จะไปเปิดโปรแกรม PowerPoint ขึ้นมา อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของ PowerPoint ที่โปรแกรม Mix Office Mix ได้เปิดขึ้นมา เพื่อแสดงว่าตอนนี้โปรแกรม Office Mix ได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลายเป็นตัว Add-on หรือโปรแกรมเสริมให้กับตัว PowerPoint สองพันสิบสาม ซึ่งสามารถที่จะเริ่มทำงานได้จากตรงนี้ หลังจากที่เราติดตั้งตัวโปรแกรม Office Mix แล้ว จะมีแท็บโผล่ขึ้นมา ชื่อว่าแท็บ Mix โปรแกรม Mix เป็นโปรแกรมที่ใช้งานได้ฟรี สามารถนำมาใช้งานได้โดยไม่ติดลิขสิทธิ์ ความสามารถของโปรแกรมก็ใกล้เคียงกับตัว Scene Recording อื่นๆ เพียงแต่ว่าโปรแกรม Mix จะเน้นการทำ Slide Recording มากกว่าจะทำการ Scene Recording เหมือนโปรแกรมอื่นๆ เช่นโปรแกรม Room โปรแกรมนี้มีความสามารถที่ใกล้เคียงกับตัว Windows G ก็คือการใช้ฟังก์ชัน Windows แล้วก็กดปุ่ม G หรือ Windows G เพื่อบันทึกสไลด์ ก็ใกล้เคียงกัน เพียงแต่ว่า Office Mix หรือโปรแกรม Mix เนี่ยจะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาก็คือจะมี Picture in Picture ก็คือใบหน้าของวิทยากรจะปรากฏขึ้นที่ตัวสไลด์ รวมทั้งสามารถที่จะใช้ปากกาไฮไลท์ในการเขียนลงไปที่หน้าจอสไลด์ได้เลย อันนี้ก็เป็นความสามารถของโปรแกรม Mix หรือ Office Mix นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าโปรแกรม Office Mix มีฟังก์ชันการทำงานอะไรบ้าง เนื่องจากเป็นโปรแกรมที่หยุดการพัฒนาไปแล้ว ดังนั้นฟังก์ชันบางอย่างก็จะไม่สามารถใช้ได้ เดี๋ยวจะมาดูกันว่ามีฟังก์ชันไหนบ้างที่ยังใช้ได้และใช้ไม่ได้ ตัวนี้ซ้ายมือสุดจะเป็นตัว Slide Recording ก็คือเมื่อกดอันนี้ก็จะเข้าสู่หน้าจอการบันทึกสไลด์ อันต่อมาคือ Quiz Video App นะครับ ตัว Quiz App นี้ไม่สามารถใช้ได้แล้ว เนื่องจากโปรแกรม Office Mix หยุดการพัฒนาไปแล้ว ส่วนต่อมาคือตัว Scene Recording ตัว Scene Recording ก็จะเป็นการบันทึกหน้าจอ Windows ต่างๆ เพื่อนำมาใส่ลงไปในสไลด์ แต่ว่าฟังก์ชันนี้เวลาเราทำการบันทึก Slide Recording ฟังก์ชันนี้ก็จะถูกปิดไปไม่สามารถใช้ได้ อีกฟังก์ชันหนึ่งที่จะไม่สามารถใช้ได้ก็คือตัว Insert Video กับตัว Insert Audio สองอันนี้ก็ไม่สามารถใช้ได้ในกรณีที่เราจะทำ Slide Recording ด้วยตัวโปรแกรม Mix นะครับ ส่วนนี้ยังใช้ได้อยู่ก็คือ Screenshot ก็คือจะเป็นการ Capture ภาพนิ่งของหน้าจอ แล้วนำมาใส่ที่ตัวสไลด์โดยตรง อันนี้ยังใช้ได้อยู่ ส่วนต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นการทำงานกับตัวไฟล์วิดีโอ ตัว Preview ยังใช้ได้ในการ Preview วิดีโอในแต่ละสไลด์ว่าเรานำเสนออะไรไปบ้าง มีการขีดเขียน มีการทำไฮไลท์อะไรไปบ้าง อันนี้ยังสามารถใช้ได้ ส่วน Upload to Mix กับ My Mix อันนี้ใช้ไม่ได้แล้ว เนื่องจากโปรแกรม Mix หยุดพัฒนาไปแล้ว ดังนั้น สอง อันนี้ก็จะถูกตัดออกโดยอัตโนมัติ ซึ่ง Microsoft ซึ่งเป็นเจ้าของโปรแกรม Mix เขาก็จะเน้นพัฒนาไปที่ตัว Office สามร้อยหกสิบห้า แทน ส่วนต่อมาที่ยังใช้ได้อยู่คือตัวนี้ Export to Video คือหมายความว่าพอเราทำ Slide Recording เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถ Export ออกไปเป็นวิดีโอได้เลย ส่วนต่อมาคือ สอง อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันที่ไม่สามารถใช้ได้แล้ว เนื่องจากตัว Office Mix หยุดการพัฒนาไปแล้วฟังก์ชันนี้ก็เลยยังไม่อัปเดต เมื่อไม่อัปเดตก็ไม่สามารถที่จะใช้ได้หรือใช้ได้แต่จะมี Error ซึ่งผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ทั้งสองฟังก์ชันนี้ ส่วนอื่นอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่เป็น Tutorial แล้วก็ Feedback สรุปก็คือมีใช้ได้ก็คือ หนึ่ง Slide Recording อันนี้ใช้ได้เลย ส่วนต่อมาที่ใช้ได้ก็คือตัวนี้ Screenshot ส่วนต่อมาที่ยังใช้ได้อยู่คือตัวนี้ Video Preview อันนี้ใช้ได้ ส่วนต่อมาที่ใช้ได้คือ Export to Video อันนี้สำคัญมากเพื่อ Export Video ที่เราทำ Slide Recording ไปแล้วออกไปเป็นวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ หรือ เอ็ม พี สี่ ส่วนอื่นก็ยังใช้ได้อยู่ตามปกติ ก็เป็น Tutorial กับ Send Feedback เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการบันทึกสไลด์หรือ Slide Recording กัน เวลาที่เราจะทำสไลด์เพื่อใช้ในการบันทึกเป็นวิดีโอด้วยโปรแกรม Mix เราจำเป็นต้องเผื่อพื้นที่สำหรับการแสดงหน้าวิทยากรเอาไว้ด้วยก็คือมุมบนขวามือ ซึ่งโปรแกรม Office Mix จะแทรกตัววิดีโอซึ่งเป็นใบหน้าของวิทยากร ก็คือเป็น Picture in Picture ลงไปที่ตัวสไลด์เลย โดยตำแหน่งที่จะมีการวางตัววิดีโอใบหน้าของวิทยากรนั้น ก็จะอยู่บริเวณมุมบนสุดขวามือ ก็จะกินพื้นที่ประมาณ หนึ่งในสี่ ของตัวความยาวสไลด์ ดังนั้นเราจำเป็นต้องเผื่อตัวพื้นที่สำหรับการแสดงผลใบหน้าวิทยากรแบบ Picture in Picture เอาไว้ด้วย เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็คือกดปุ่ม Slide Recording ตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เมื่อเราเข้ามาที่หน้าจอการเริ่มต้นบันทึกสไลด์หรือ Slide Recording ในส่วนนี้ก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาที่เป็นจุดเด่นของโปรแกรม Mix ก็คือตัวนี้ เราเรียกว่าเป็นตัว Picture in Picture เป็นใบหน้าของวิทยากร ซึ่งก็จะไปปรากฏอยู่บนสไลด์ จะอยู่ในตำแหน่งมุมบนขวามือสุดของสไลด์ กินพื้นที่ประมาณ หนึ่งในสี่ ของความยาวสไลด์นะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าต่างๆได้จากตรงนี้ ก็คือตัว Setting ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกสำหรับการบันทึก ใบหน้าวิทยากร ว่าต้องการบันทึกเป็นแบบความละเอียดสูงหรือเปล่า ในกรณีนี้ผมก็จะไม่เลือก เพราะว่าอะไรครับ เนื่องจากใบหน้าของวิทยากรที่จะนำมาแสดงบนตัว PowerPoint หรือตัวสไลด์นั้น จะมีขนาดค่อนข้างเล็ก ดังนั้นก็ไม่จำเป็นที่ต้องบันทึกวิดีโอในแบบความละเอียดสูง ก็บันทึกเป็นแบบมาตรฐานไปหรือ เอส ดี ตรงนี้เราสามารถที่จะเลือกเป็นแบบ Full Scene ก็ได้ ก็คือให้ใบหน้าของวิทยากรหรือผู้สอนเนี่ยเต็มจอหรือเต็มแผ่นสไลด์เลยก็ได้นะครับ กรณีที่เราจะต้องการให้เห็นภาพของวิทยากรขนาดเต็มแผ่นสไลด์ก็มาเลือกตรงนี้ได้ ถ้าในกรณีที่เราจะเลือกเป็นแบบ Full Scene เราก็ต้องไปตั้งตรงนี้ให้เป็นความละเอียดสูง แต่สำหรับผมผมจะตั้งเป็นแบบ thumbnail พอ คือเป็นรูปเล็กๆพอ เพราะว่า เนื้อหาสำคัญของ PowerPoint ควรจะนำเสนอให้ชัดเจนมากกว่าใบหน้าของวิทยากร ก็ส่วนตรงนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้มีใบหน้าวิทยากรโผล่มาเลยก็เป็น no camera ไป ก็จะไม่มีการบันทึกใบหน้าวิทยากร ลงไปที่ตัวสไลด์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นไมโครโฟน ผมก็เลือกไมโครโฟนเป็นแบบไมโครโฟน ยู เอส บี หนึ่ง สอง สาม ทดสอบ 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 หนึ่ง สอง สาม สี่ ทดสอบ ทดสอบ อันนี้ก็เป็นตัว volume ของตัววิดีโอของตัวไมโครโฟนนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการเลือกปากกาหรือ pen ในการที่จะเขียนลงไปที่ตัวสไลด์ ก็จะเป็นจุดเด่นของตัว Office Mix ก็คือจะมีใบหน้าวิทยากรโผล่เข้ามาในสไลด์แบบ Picture in Picture แล้วก็สามารถที่จะเขียนตัว PowerPoint ได้ ก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นการบันทึกสไลด์กัน เราต้องไปที่ปุ่ม Record ด้านบนนี้ เพื่อกดบันทึกเริ่มต้นการบันทึกสไลด์ ขณะนี้ผมก็กำลังบันทึกสไลด์ด้วยตัวโปรแกรม Office Mix อยู่ ผมสามารถที่จะเขียน เลือกสีได้ แล้วก็เขียนลงไปในสไลด์ได้ เลือกขนาดปากกาได้ จะเป็นแบบ ขนาดใหญ่ก็ได้ แบบนี้นะครับ ส่วนภาพของวิทยากรหรือภาพของผู้ผู้สอนจะยังไม่ปรากฏอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าจะไปปรากฏอีกทีในส่วนของการ Export ออกมาเป็นวิดีโอเลย ถ้าต้องการเลื่อนสไลด์ถัดไปก็กดตรงนี้ ก็จะเป็นการเลื่อน ไปสไลด์ลำดับถัดไป แบบนี้เป็นต้นนะครับ ถ้าจะหยุดหรือยุติการบันทึกสไลด์ก็กดตรงนี้ ปุ่ม stop recording อ่าเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่บันทึกเสร็จแล้วของตัว Office Mix ก็จะมีใบหน้าผู้สอนปรากฏขึ้นมาแบบนี้ เราสามารถที่จะทดสอบหรือ preview ดูก่อนก็ได้นะครับ ว่าสไลด์ที่เรานำเสนอไปแต่ละสไลด์นั้นเป็นอย่างไรบ้างก็กดตรงนี้ preview หรือว่าเราจะลบสไลด์แผ่นนั้นออกไปเลยแล้วบันทึกใหม่ก็ได้ หรือจะลบทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็คลิกจากตรงนี้ delete slide recording เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ก็ให้คลิก close ตรงนี้ เพื่อให้ออกจากหน้าจอ Slide Recording ของตัว Mix หลังจากนั้นเราก็จะกลับมาสู่หน้าจอ PowerPoint ตามปกติ ก็ยังอยู่ที่แท็บของ Office Mix อยู่ ผมก็ต้องไป Export to Video ตรงนี้เพื่อ Export ไฟล์วิดีโอออกมา เราก็เลือกขนาดวิดีโอที่จะ Export ออกมา ก็จะมีตั้งแต่ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล ไปจนถึงขนาดเล็กสุด สองร้อยสี่สิบ พิกเซล ผมก็เลือกขนาด สองร้อยเจ็ดสิบ พิกเซล ขนาด เอช ดี เริ่มต้น ซึ่งไฟล์จะไม่ใหญ่มาก ส่วนตรงนี้กรณีนี้ก็คือเขาแจ้งว่าหากสไลด์ไม่มีตัวมีเดียต่างๆ เข้าไปแทรกในตัวแผ่นสไลด์ จะให้แสดงผลค้างไว้กี่วินาที นี่ค่า default คือ ห้า วินาที เราก็ตั้งไว้แบบนี้ จากนั้นก็กด next ก็เลือกโฟลเดอร์ที่เราจะเซฟตัววิดีโอลงไป ก็จะเป็นวิดีโอนามสกุล เอ็ม พี โฟร์ ชื่อก็จะเป็นชื่อสไลด์ เซฟลงไป ก็รอสักครู่หนึ่งเพื่อให้โปรแกรม Mix Export ตัววิดีโอออกไป ในกรณีที่เรามีหลายสไลด์ก็จะใช้เวลาค่อนข้างพอสมควรเลย หากเราเลือกขนาดความละเอียดยิ่งสูง เวลาที่ต้องใช้ไปในการ generate หรือสร้างวิดีโอก็ค่อนข้างนานด้วย ถ้าเราเลือกขนาดวิดีโอยิ่งเล็ก ระยะเวลาในการ generate ก็จะน้อยลง ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ การ Export ออกมาเป็นวิดีโอของตัว Office Mix จากนั้นเราก็กดปุ่ม close ไป ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยสำหรับการ Export ตัววิดีโอ ก็ไม่ยากเลยนะครับ ในการสร้างวิดีโอการเรียนการสอนจากตัว PowerPoint หรือตัวสไลด์ด้วยโปรแกรม Mix หรือ Office Mix ขณะนี้ผมก็กำลังบันทึกสไลด์ด้วยตัวโปรแกรม Office Mix อยู่ ผมสามารถที่จะเขียนเลือกสีได้ แล้วก็เขียนลงไปในสไลด์ได้ เลือกขนาดปากกาได้ จะเป็นแบบขนาดใหญ่ก็ได้ แบบนี้นะครับ ส่วนภาพของวิทยากรหรือภาพของผู้ผู้สอน จะยังไม่ปรากฏอยู่ในตอนนี้ แต่ว่าจะไปปรากฏอีกทีในส่วนของการเป็นวิดีโอของการ Export ออกมาเป็นวิดีโอเลยนะครับ ถ้าต้องการเลื่อนสไลด์ถัดไปก็กดตรงนี้ ก็จะเป็นการเลื่อนไปสไลด์ลำดับถัดไป แบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ไม่ยากเลยสำหรับการบันทึกสไลด์ด้วยโปรแกรม Office Mix
เป็นไงบ้างครับ การใช้โปรแกรม Office Mix ในการบันทึกสไลด์สามารถทำได้ไม่ยากเลย โปรแกรม Office Mix เป็นโปรแกรมที่แจกฟรี เราสามารถใช้งานได้โดยไม่ติดลิขสิทธิ์ แต่เนื่องจากโปรแกรม Office Mix เป็นโปรแกรมที่หยุดการพัฒนาไปแล้ว ดังนั้นทาง Microsoft ซึ่งเป็นเจ้าของจึงตัดฟังก์ชันต่างๆ ออกไปบางส่วน แต่โดยรวมเท่าที่ผมทดสอบดูฟังก์ชันการทำงานหลักก็คือการบันทึกสไลด์ยังสามารถทำงานได้ดี การสร้าง Picture in Picture และการขีดเขียนไว้บนสไลด์ หรือการทำไฮไลท์ไปบนตัวสไลด์ยังสามารถทำได้อยู่ รวมถึงการ Export ออกมาเป็นวิดีโอ เอ็ม พี โฟร์ หรือ เอ็ม พี สี่ ยังสามารถทำได้เช่นกัน ก็นับว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับครูผู้สอน ที่กำลังมองหาเครื่องมือในการสร้างสื่อวิดีโอ หรือวิดีทัศน์เพื่อการเรียนการสอนที่ง่ายและสะดวกขึ้น โปรแกรม Office Mix นี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง หวังว่าวิดีโอนี้คงจะช่วยให้อาจารย์ ครูผู้สอน นักวิชาการต่างๆ สามารถที่จะสร้างสื่อวิดีทัศน์ สื่อการเรียนการสอนด้วย PowerPoint ได้สะดวกขึ้นและง่ายขึ้น ขอบคุณที่ติดตามและหวังว่าคงจะได้กลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง ในคลิปวิดีโอลำดับถัดไป สวัสดีครับ